สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่ดวงครึ่งเดือนแรกนะคะของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีมีนค่ะ กรกฎ แล้วก็พิจิก ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุน้ำที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วก็ใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันกับสิ่งที่คุณจะต้องรู้กันก่อนในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ แล้วก็ไปต่อกันกับดวงความรักนะคะอ่ะ มา เดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลยนะคะ ว่าสิ่งที่คุณจะต้องรู้มีอะไรบ้างนะคะ มาค่ะ เปิดวาร์ปกันมาแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนี้นะ ชาวธาตุน้ำคุณจะได้มีโอกาสนะคะในการทำอะไรใหม่ๆนะคะ โอเค มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยทำหรือมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณถนัด แต่พี่มองว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีได้ในอนาคต ในเวลานี้โอเคก็อาจจะยังมองไม่เห็นอะไร มันจำเป็นที่ต้องเปลี่ยน มันจำเป็นที่ต้องจบบางอย่างเพื่อที่จะไปเริ่มสิ่งใหม่ๆ ส่วนหนึ่งพี่มีความรู้สึกว่าคุณก็รู้อยู่ในระดับหนึ่งแล้วแหละว่ามันไม่สามารถไปต่อในเวนี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินก็เถอะ นะคะ แต่ว่ามันเป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่รอการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวมันจะได้มีโอกาสดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่เหมือนเป็นข่าวดีนะคะ มันคือมีเรื่องข้อดีในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นบางท่านได้โชคลาภ แต่ในบางท่านเนี่ย ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลขนะคะ เกี่ยวข้องกับตัวเลข เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวข้องกับ ผล ประกอบการบัญชี การวิเคราะห์ analysis ทั้งหลายแหละนะคะ อะไรที่คุณทำผิดแล้วมันหมกไว้ มีเกณฑ์ที่มันจะถูกเปิดเผย ได้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ หรือในช่วงสิงหาคมเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ลองไปเช็คให้ดีๆก่อน แล้วแก้ไขก่อนดีกว่า เพราะว่ามันจะมีผลนะฮะ ส่งผลให้ งานการของคุณ อนาคตของคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อยู่แล้วนะ แล้วใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาในคลิปนี้แล้วรู้ว่าตัวเองหมกอะไรไว้ คิดว่ามันจะ ไม่เจอ มันจะรอด มันจะไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไปแก้ไขไปจัดการบริหารก่อนที่มันจะมีปัญหา อย่างน้อยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ก็จะดี นะ พี่เห็นการที่ตัวคุณเองจะได้เข้าไปอยู่ในแวดวงของการทำบุญ หรือแวดวงของการศึกษาหาความรู้มากขึ้น อาจจะได้มีโอกาสเข้าไปร่วมสัมมนานะคะ มีโอกาสเข้าไปร่วมสัมมนา มีโอกาสเข้าไปร่วมอยู่ในกลุ่มที่ให้ความรู้ให้ข้อมูลนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถือว่ามันเป็นความรู้ที่ดีนะ คุณสามารถเข้าไปเข้าร่วมได้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณสามารถนำมาต่อยอดในเรื่องราว ชีวิตส่วนตัวของคุณ บางท่านต่อยอดทางด้านของ spiritual เนาะ ต่อยอดทางด้านวิสัยทัศน์ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในบางท่านสามารถประกอบอาชีพเพิ่มเติมสูงได้เลย อันนี้ก็สมควรที่จะไปเข้าร่วมอยู่นะคะ ในเกณฑ์อีกอย่างหนึ่งที่ให้ระมัดระวังนะคะ ในเกณฑ์ของ เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ในบ้าน นะ ระมัดระวัง ผู้เจ็บป่วยนะคะ จะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ เรียกว่ารัดเข็มขัดนะคะ ดูให้ดีในเรื่องของสุขภาพนะคะ อย่าประมาทนะคะ ตั้งการ์ดให้สูง และอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ ถ้าจะคาดหวังนะคะ คาดหวังการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรในเวลาเนี้ย อาจจะยังต้องรอก่อน มันอาจจะได้มาจากหลัง เรียกไง หลังจากการที่ตัวคุณเองอะ ทำงานที่ไม่ถนัด อย่างที่บอกในต้นคลิปไปตั้งแต่แรกแล้วสักพัก หลังจากนั้นนะคะ มันจะเป็นช่วงการพิจารณา แล้วมันก็จะได้มีโอกาสที่มันโตกว่าที่คุณคาดไว้ เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาให้ลองทำในเวลานี้ อะไรที่คุณจะต้องเผชิญในเวลานี้ หรือปัญหาอะไรที่คุณจะต้องเข้าไปจับ แล้วคนอื่นเขาแก้ไขไม่ได้ในเวลานี้มาเป็นเวลาเนิ่นนาน พอมาถึงตาคุณ ใช่ คุณอาจจะยังแก้ไขไม่ได้ในทันทีนะ แต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆผ่านพ้นไป แล้วมันจะค่อยๆผ่านเลยไปได้นะคะ สิ่งที่ให้เราระมัดระวังเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของอารมณ์นะฮะ ในเรื่องของอารมณ์ มันจะเป็นในโหมดที่คุณมีความรู้สึกว่าพอถึงหน้างานในบางครั้งคุณจะต้องลุยเดี่ยว คุณจะต้องทำคนเดียวเนอะ อะไรหลายๆอย่างที่ประดังประเดเข้ามามันค่อนข้างใช้เวลา แล้วเหมือนมันก็มี deadline ที่ซ้อนๆกันไปซะหมดเลย ขอให้คุณถึงมันจะถี่ขนาดนั้น ถึงชีวิตมันจะโหดขนาดนั้นก็เถอะนะ ให้จัด priority มันให้ดีค่ะ แล้วคุณก็จะสามารถค่อยๆผ่านไปได้ นะ ในเมื่อเขาสู้เรามาเราก็สู้เขากลับ ทำแค่นั้นเองค่ะ ชาวธาตุน้ำไหวหน่อยสู้หน่อย ในส่วนของความสัมพันธ์ยังเห็นยังอยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่มีการจับจ้องมองมองกันอยู่นะคะ แล้วก็ในบางท่านเป็นฟีลของการแยกกันอยู่ในเวลานี้ นะ ใครที่ยังไม่ได้แยกมีเกณฑ์แยก แต่ถ้าคนที่แยกไปแล้วนะคะ ยังอยู่ในโหมดของการที่เรียกว่ายังอยู่ในสายตาของกันและกันนะ ถึงจะมีการงอนการมองบนใส่กันบ้าง แต่ก็ยังมีความสนอกสนใจกันอยู่ ยังอยากมองเห็นชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ นะคะ เป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่จะต้องรู้ไว้สำหรับชาวธาตุน้ำในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ เรื่องบางเรื่องเขาเรียกว่ายังไง อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ แต่เมื่อมันเกิดแล้วเนี่ย มันเป็นการเกิด คุณอาจจะเจอสิ่งที่เรียกว่าเกิดแล้วกลายเป็นเริ่มต้นใหม่ในชีวิตคุณก็ได้ นะคะ อะไรหลายอย่างมันก็อาจที่จะดีขึ้นได้ สามารถดีขึ้นได้ เอาใจช่วยนะคะ ในบางท่านอีกอย่างหนึ่ง ลืมบอก มีเกณฑ์จะได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับเงินประกันด้วย หรือถ้าใครมีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การผ่าตัดหรืออะไรในเวลานี้ใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นไปได้ไปทำประกันไว้ซะก่อน โดยเฉพาะ ไม่ใช่แค่กับตัวเองนะคะ แต่เป็นผู้ใหญ่ในบ้านประมาณนี้ค่ะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่เราจะต้องรู้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของชาวธาตุน้ำค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับดวงความรักกันนะคะ ไปค่ะ ไปดูรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ชาวธาตุน้ำ รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อยนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ ควีนถือดาบค่ะ เจ็ดดาบ อืม สี่ดาบ ชาวธาตุน้ำ อืม ชาวธาตุน้ำในเคสนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่กันและกัน แล้วก็อยู่ในโหมดของใครคนใดคนหนึ่ง ถ้ามันมีคนมาก่อนกับคนมาหลังอะนะ ถ้าคนมาก่อนเนี่ยบอกได้เลยว่าอยู่ใน อยู่ในโหมดของการที่แบบฉันจะต้องไปยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ เพราะมันมีเกณฑ์ของความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกได้เลยว่า มันอยู่ในโหมดของการถูกนอกใจ มีความสัมพันธ์ที่เขาโกหกเรา พูดไม่จริงกับเรา ถ้าคนที่มาหลังเนี่ย คุณก็แอบนึกสงสัยอยู่เหมือนกันว่าไอ้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะไปต่อได้ไหม เพราะว่าการที่เขานอกใจอีกคนนึงมาหาคุณได้ มันก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีได้อะว่าเขาจะไม่นอกใจคุณไปหาคนอื่นได้เหมือนกัน เขาทิ้งคนของเขามาได้ มันก็มีเกณฑ์ที่เขาจะทิ้งคุณได้เหมือนกัน ณ เวลานี้ชาวธาตุน้ำบางท่านอยู่กับความสัมพันธ์รูปแบบนี้ค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนะคะ สามารถเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆนะคะ ของคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ แล้วก็ไพ่อยากจะสื่อสารไปหาโดยตรงนะคะ อ่ะ ไปดูกันคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะชาวธาตุน้ำ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะชาวธาตุน้ำ ขอไพ่หน่อย คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะชาวธาตุน้ำ มีไพ่ไฮโรแฟนต์ เก้าไม้ สิบถ้วย สามไม้ค่ะ The Sun นะคะ แล้วก็เก้าถ้วย อืม รักคนเจ้าชู้ อืม เอ่ย ไปดูไพ่เขาค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะชาวธาตุน้ำ แล้วเขาล่ะรู้สึกยังไงกับคุณ คิงถือดาบ ห้าไม้ เจ็ดไม้ สี่ไม้ สามถ้วย แล้วก็ แปดไม้นะคะ อืม ไพ่แถวบนค่ะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะยังไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อืม จากที่เห็นนะ ชาวธาตุน้ำ สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้นะ ต่อให้คุณรู้ได้ว่าคนคนนี้จะเจ้าชู้หรือคนคนนี้เนี่ย จะเป็นยังไง แต่คุณยังมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ คุณก็ยังคงให้โอกาสเขานะ จากสิ่งที่พี่เห็น นะฮะ คุณยังคงให้โอกาสเขา นะ ไม่ว่า มันจะเป็นยังไงอะ ในส่วนหนึ่งคุณมีความรู้สึกค่อนข้างเชื่อมั่นน่ะ ว่าคนคนนี้จะสามารถสร้างครอบครัวที่ดีกับคุณได้ นะคะ แต่ความสัมพันธ์นี่มีเรื่อง third party เข้ามาเกี่ยวข้องนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณต้องลองพิจารณาดูนะคะว่าในโหมดตรงนี้คุณมาอยู่ในสถานะใดนะคะ คุณมาอยู่ในสถานะที่ถูกต้องหรือคุณมาอยู่ในสถานะที่มาที่หลัง นะ เพราะว่าจากสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ย คุณรักคนที่ เขาหลายใจอะนะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้น ส่วนในหน้าไพ่ของเขานะคะ คนคนนี้ยังค่อนข้างต้องการ การมีครอบครัว แต่การมีครอบครัวในรูปแบบของเขาคือการมีครอบครัวในรูปแบบของการที่ ใครสักคนที่ที่เหมาะสมกับเขา ใครสักคนที่น่าจะอยู่กับเขาไปได้ยาวๆ หรือเหมือนประมาณว่า ก็ยังอยู่ในโหมดของการหาใครสักคนไปเรื่อยๆ นะ เริ่มต้นใหม่ในการหาใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตอยู่ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้เคาะหรือ final ซะทีเดียวว่าแบบ คนไหนอาจจะเป็นคนที่มีแนวคิดประมาณว่าคนนี้เหมาะที่จะอยู่ในช่วง สาม ปีนี้ ห้า ปีนี้ สิบ ปีนี้ หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันใหม่ มันเป็นฟีลแบบนั้นได้นะคะ เขาค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองพอสมควร ไม่ใช่ว่าอยากโสด อยากมีคนรัก อยากมีครอบครัว แต่อยากมีครอบครัวในสไตล์ของตัวเอง อืม เป็นฟีลแบบนั้นนะคะ อืม เดี๋ยวไปดูซิ คนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะ ชาวธาตุน้ำ คนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะ ขอไพ่หน่อย สองถ้วยค่ะ เก้าดาบ The World แปดดาบ คิดถึงทั้งๆที่รู้ว่าสถานะความสัมพันธ์มันมีปัญหา รู้ว่ามันพัฒนายาก ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาก่อนหรือมาหลัง มันไม่ถูกต้อง นะคะ แต่คนคนนี้เหมือนอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันไปด้วยกันน่ะ คิดไม่ตกนะคะ คิดไม่ตกรู้ว่าอยู่ในโหมดของการทำที่ไม่ถูกต้อง อยู่ อยู่ในโหมดของความคิดที่มันไม่น่า ไม่น่าที่จะคิดอะไรเงี้ย แต่ก็ยังคิดถึงนะคะ ยังอยากไปต่อ รู้สึกว่าคุณและเขาเป็นคนที่เข้ากันได้ เจอกันในวันที่ไม่ใช่ในบางเคส หรือในบางเคสมีความรู้สึกว่า ก็ใช่อ่ะ แต่ว่าก็รู้สึกอีกคนก็ใช่ด้วย โอ้ ถามว่าทำไมถึงชอบเงียบหาย ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหายนะ มีไพ่ The Star ขึ้นค่ะ สี่เหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ The Theater มันเหมือนเป็นลักษณะของสภาวะคนที่ต้องไปบริหารจัดการ คนอื่นๆ คนคนนี้ไม่ได้ดูแลคุณแค่คนเดียว มีคนอื่นที่เขายังต้องดูแลอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือที่ไม่ได้คุยกับคุณ เพราะว่าต้องไปบริหารจัดการในความสัมพันธ์อื่นๆนั่นแหละ นะ อันนี้เป็น เป็นคลิปที่เรียกว่าไพ่เขาอยากจะสื่อสารมากับคนที่อยู่ในสภาวะที่เป็น third party นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้อยู่ในสภาวะนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่คลิปของคุณนะ อืม สำหรับหน้าไพ่นี้ในวันนี้นะ ไพ่อยากจะ direct ไปหาสถานะนี้นะคะ อ่ะ ไปดูซิ เขาพูดถึงคุณให้กับคนอื่นฟังบ้างไหม ถ้าเขาพูดพูดว่าไง มี The Sun มี The Fool มี The Sun มี The Fool มันพี่ว่ามันไม่ใช่การพูดถึงอะ แต่มันเป็นการความแตก <laughs> จริงๆ มันไม่ใช่สภาวะพูดถึง แต่มันเป็นการความแตก ความถูกจับได้ ความอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็มีการแบบ ถ้า ถ้าคุณคือคนเก่านะ เขาก็จะพูดประมาณว่ากำลังจะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แล้ว คุณกับเขาเลิกกันแล้ว กำลังจะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เขาก็ไปพูดอีกคนนึงแหละ นะ เพราะฉะนั้นแล้วอะไรๆหลายๆอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ถ้าคุณคือคนใหม่ ถ้าคุณคนใหม่ พอคนของเขาจับได้ เขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับคุณนะคะ เดี๋ยวก็ห่าง เดี๋ยวก็ไปต่อ เดี๋ยวก็เลิก มันคือฟีลนั้นสำหรับคนคนนี้นะ อ่ะ ลองดูซิ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ เป็นยังไง แพลนในใจ The Empress นะฮะ The Lovers ค่ะ โอ้โห The Empress The Lovers และมีไพ่สิบดาบ โอเค และมีสองถ้วย พี่ว่าเขาไม่ยอมปล่อยใครไปอ่ะ เอาจริงๆ แบบเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ คุณจะต้องมีเกณฑ์อยู่ในความสัมพันธ์แบบ Third Party นี้ไปและเจ็บแน่ๆค่ะ จากไพ่ที่ขึ้นมา เอาใจช่วยเลยนะ ถ้าใครที่กำลังอยู่ในสภาวะนี้คาดหวังว่าเขาจะเลือก เขายังไม่เลือกใครนะคะ ในช่วงระยะเวลาใกล้นี้ สามเดือน หกเดือน ยังไม่เลือกใคร แล้วก็ยังปล่อยให้สภาวะมันคาราคาซังไปแบบนี้นะ ชาวธาตุน้ำ อ่ะ ไปดูต่อ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะ ชาวธาตุน้ำ Wheel of Fortune ค่ะ Emperor แล้วก็ไพ่ไนท์ถือดาบ แล้วก็ The Lovers นะคะ คนที่เรียกว่าผ่านมาเจอกัน แต่ว่ามันไม่สามารถปล่อยไปได้ ไม่ว่าจะมีคู่แล้วหรือยังไม่มี คือมันเป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่า เขาก็รู้นะว่าความสัมพันธ์นี้บางทีเนี่ย มันเป็นมันเป็นเรื่องที่ถ้าว่าด้วยเรื่องของตรรกะและด้วยเรื่องของความถูกต้องมันไม่เข้าท่ามันไม่เข้าที แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้คุณเป็นคนที่พอเขาเห็นแล้วเขามีความรู้สึกว่า ยังไงก็ต้องเก็บไว้ ยังไงก็ต้องเก็บไว้ ต่อให้มีการพิจารณาคนอื่นๆร่วมอยู่ในความสัมพันธ์แต่ก็ต้องมีคุณไว้ ไม่อยากปล่อยคุณให้ใครต้องคว้าคุณไว้นะคะ อืมเดี๋ยวดูสิ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหนทิศทางไหน มีไพ่สามดาบ ไนท์ถือถ้วย ควีนถือไม้ แล้วก็ไพ่หก ดาบนะคะ จากหน้าไพ่ อืม เขาตั้งใจให้ความสัมพันธ์นี้เป็นเติร์ดจริงๆนะ ไม่เชื่อดูได้ เนี่ย ก็อยากให้มีกันไว้อย่างเงี้ย ต่อให้เจ็บก็ต้องเก็บไว้ ต่อให้เจ็บก็ต้องเก็บไว้นะคะ ไปไหนก็ต้องไปกันเนี่ย ไปไหนไปกันไม่ได้ไปแค่ ไปกันแค่เนี้ย แต่ก็ยังอยากมีความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ คนที่ได้ประโยชน์คือเขาคนเดียวนะ นะคะ ไม่ ไม่ใช่คนที่มาก่อนหรือคนที่มาหลัง แต่เป็นเขานี่แหละคือคนที่ได้ประโยชน์ เขาตั้งใจค่ะ ที่ให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางนี้รูปแบบนี้เลยอะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ มีไพ่สองเหรียญ มีไพ่สองเหรียญนะคะ Hierophant ค่ะ The Lovers แล้วก็มีไพ่สองถ้วย ยังมีโอกาสที่คุณจะได้ไปทำบุญด้วยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่นะ ชาวธาตุน้ำ ในช่วงระยะเวลาใกล้นี้นะคะ มันจะเป็นช่วงจังหวะที่แบบมีโอกาสหวานๆ มีโอกาสไปทำอะไรที่ดีๆด้วยกัน แต่ในขณะที่มันเหมือนมีใครคนนึงไปทำสิ่งดีๆด้วยกันน่ะ อีกคนนึงคืออยู่ในสภาพนี้เลยนะ เจ็บหนักปางตาย เออ ดูสิ ไปดูกันค่ะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ ชาวธาตุน้ำคนคนนี้ สุดท้ายเราจะกลายเป็นคนแปลกหน้าไหมนะ อืม ถ้าทำกันไว้ขนาดนี้แล้วไม่ได้ไปต่อก็คงต้องเป็นแบบนั้นนะคะ เออ ยกโทษให้ฉันได้ไหมเนี่ย มันเป็นคำพูดของคนที่ทำอะไรผิดไว้อะ คุณนึกออกไหม เออ กับสิ่งที่เขาทำมานะ เหมือนเธอจะอยู่ได้โดยไม่มีฉัน อะ ถ้าจะทำกันไว้แบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้แหละ คุณยังเป็นคนที่มีค่าไม่สมควรในความสัมพันธ์ที่เป็นรองใคร หรือต้องให้ใครมาต่อแถวนะ ได้แต่น้อยใจรู้ไหม นะคะ ไม่ต้องน้อยใจหรอกค่ะ แล้วก็มีไพ่กลับมาได้หรือเปล่านะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ เอารัดเอาเปรียบและอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบตกเป็นรองแล้วเรา แล้วเราอยู่ในโหมดนี้แน่ๆอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วย ขอให้ได้อยู่ในถูกที่ถูกทางถูกเวลานะคะ ไพ่แนะนำอะไรให้กับชาวธาตุน้ำนะ ขอไพ่หน่อย ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุน้ำคะ ขอไพ่หน่อยแรงบันดาลใจนะคะ อะไรหลายๆอย่างในเวลานี้นะคะ ลองหาแรงบันดาลใจให้ตัวเองดูนะคะ แล้วก็ค่อยคิดค่อยเริ่มขึ้นมา ถ้าในเวลานี้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะเอาชีวิตเราหรือจิตใจเราไปโฟกัสกับอะไร แล้วยังต้องวนๆเวียนๆอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ ลองหาแรงบันดาลใจจากเรื่องอื่นๆดูนะคะ แล้วตัวคุณเองก็จะได้รู้นะคะ แต่ถ้าไม่รู้ปรึกษาพี่ก็ได้นะจ๊ะ ในรูปเป็นหน้าหมอดูเห็นไหม <laughs> หมอดูลูกแก้ว อัพร่างใหม่นะคะ เนี่ยไพ่พยายามขึ้นมาบอกว่าให้ตัวคุณเองหันมามองตัวเองแล้วสนใจตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความมั่นใจและมีความสุขกับตัวเอง มันเป็นพลังงานที่ดีๆที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณได้นะคะ ปล่อยมันนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นอย่างที่หน้าไพ่ขึ้นมาบอกจริงๆ ไพ่ก็ไม่ได้เชียร์ให้เก็บไว้ อยากให้ปล่อยไปไม่ว่าคุณจะอยู่ในโหมดไหน เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่สมควรที่จะดึงไว้ยื้อไว้ และทำสิ่งที่ต้องการเนี่ยค่ะ ตัวคุณเองมีสิทธิ์ที่จะได้ทำในสิ่งที่ต้องการ ถ้าตอนอยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณไม่ได้มีโอกาสที่จะทำในสิ่งคุณอยากที่จะทำ นี่มันเป็นโอกาสแล้วค่ะ ที่ถ้าคุณเลือกที่จะปล่อยเขาไป เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง ไม่ toxic คุณจะได้ทำสิ่งที่คุณต้องการแน่ๆ เพราะรักแท้จะไม่ทรมานนะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณจะต้องรู้นะคะ ในครึ่งเดือนแรกของชาวธาตุน้ำนะคะ ในสิงหาคมนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ